เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
เสียงไม่หอนเอาลองพูดดูสิ เอาลองพูด ไม่เป็นไรเอาพูดเลยได้เลย พูดนะลูก
มาม่าครับ
ครับ
มาม่ากำลังทำอะไรอยู่
ไม่ทำอะไรครับ
ทำไมเหรอ
ไม่ทำอะไรครับ ครับ ร้องเพลงได้แล้วก็มีเกมด้วย
จงยังแบดเจ๊จังบอยเธอไม่อินกูชายแบดบอย
ยังไงต่อลูก
ต้องไงต่อลูก
ฉันไม่ชอบผู้ชายทรงแบดอะค่ะ
ไม่ชอบผู้ชายทรงแบดอะค่ะ
<laughs> อะไรของหนูนี่
อะไรของหนูนี่
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z เห็นไหมลูก
ใช่
B C หนูมาท่องเลยลูก เอาฟังหมาม่าร้องก็ได้ ยังร้องไม่เป็นใช่ไหมคะไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ thank you ไม่มีเสียงตบมือให้หมาม่าเลย ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไหนที่มันรูปร่างเหมือนกันลูก รูปร่างเหมือนกันครับไหนรูปร่างสี่เหลี่ยม แล้วหนูลากไปใส่ ไหนรูปร่างสี่เหลี่ยมหนูดูสิสี่เหลี่ยมเป็นแบบไหน
แบบนี้เหรอครับ
ลองดูครับ หนูต้องเรียนรู้เองลูก
ไม่ใช่ ใช่ไหมลองดูสิ ไม่ใช่
ใช่หนูลองลากมาใส่ตรงนี้ลองดูถ้ามันไม่ใช่มันจะเด้งกลับเห็นไหม
ได้ไหม
แล้วก็มีล้อ หนูต้องการล้อสีอะไร ทีนี้อะไรอยู่บนหัวมันเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย ไอ้นั่นคือฐานมันหมดแล้วมันไม่มีแล้วลูกนี่มีแต่ข้างล่างอย่างเดียว คืออะไรอ่ะข้างล่างอ่ะ
ง่ายกว่า
เอา ชกเลย
มาชกกัน
ลูกชกแต่ตัวสีฟ้าตัวระเบิดอย่าชกดีกว่าเล่นผิดแล้วนี่ชกแต่ตัวนี้ตัวนี้ห้ามชกระเบิดนี่ชกแต่ตัวนี้ เอามาชกผิด เดี๋ยวตัวนี้ห้ามชกอ้าว ตัวระเบิดห้ามชก ห้ามชกห้ามชก ตัวชกตัวเชื้อโรคลูก อ้ายมาเห็นไหม โอ้ยไม่ถึงสักที อ้าวมาผิดอีกแล้วห้ามชกตัวระเบิดชกตัวเชื้อโรคอย่างเดียว
แล้วไอตัวระเบิดมันจะมาด้วยทำไมอะ
ไม่มันหลอกคนไง อ้าวนั่นไงนั่นไงมา
Dairy.
เชอรี่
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 ค่ะเชอรี่เชอรี่
คือ
เชอรี่ครับ
เชอรี่
ที่ใส่บนหน้าไอติมมาลูกอ่ะหนูกดไปต่อลูก
Cherry. Durian.
Durian อะไรอะ
ทุเรียน
ทุเรียนถูกต้องอ่ะกดไปต่อเลยค่ะ
Eggplant.
Express อะไรครับ นั่นรูปอะไรอะลูก รูปอะไรมะเขือม่วงไหม
มะเขือม่วง
มะเขือม่วง อ้าว
Fig.
อะไรอะเนี่ย คืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ